ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิกนะคะ แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ของช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย เปิดไพ่ส่วนตัวในรอบนี้นะคะ คิวของเดือนกรกฎาคม เปิดรับจองคิวแล้ว แอดไลน์ทักแชทเข้ามาได้เลย ปรึกษาทุกปัญหาของชีวิตนะคะ ให้ทางออกกับทุกๆคนค่ะ มาดูพลังงานความรักในคลิปวิดีโอนี้นะคะ มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะไพ่อยากจะบอกอะไรกับความรักความสัมพันธ์กับทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้มาดูกันค่ะ Love yourself first เป็นคำพูดที่เบสิกมากๆเลยสำหรับการรักตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่า self uh, your self respect makes you more romantic attractive นะทุกคนสำคัญมาก อยากบอกเลยว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริง เมื่อไหร่ที่เรารักตัวเอง เคารพตัวเองจริงๆ คุณดึงดูดคนที่เป็นศีลเสมอกันเหมือนคุณเข้ามาจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าคนฝั่งตรงข้ามเขาเขารักตัวเองหรือเปล่า เขาเคารพตัวเองไหม เพราะฉะนั้นเราต้องรักเคารพตัวเอง เพราะถ้าเราไม่รักเคารพตัวเอง เราจะเจอคนที่เขาไม่รักแล้วก็ไม่เคารพตัวเองเหมือนกัน แล้วมันจะทำให้เกิดความขัดแย้ง หรือเกิด toxic หรือเกิดความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ตัวจริงจริงๆ เพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องจริงนะคะทุกคนไพ่อยากจะบอกอะไรกับความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Deception ระวังคนที่ใส่หน้ากากเข้าหาเรา แกล้งทำนะคะ หรือว่าไม่จริงใจในความสัมพันธ์ ทำให้เราหวาดระแวง ทำให้เราเป็นบุคคลที่สามเข้าไปในความสัมพันธ์นะคะ อะไรที่มันลึกลับซับซ้อนแบบนี้ต้องระแวงระวังนะคะ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายๆ ให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติความรู้สึกอย่างที่บอก ถ้าเรารักตัวเองเราจะรู้ว่าความสัมพันธ์ที่เราเจออะคือ คือ คือเขาอะเป็นยังไงนะคะ Chemistry เคมีที่เข้ากันแล้วก็ศีลเสมอกันนะคะ คุณกำลังได้เจอกับความรักที่มีไลฟ์สไตล์เดียวกันกับเรา นั่นหมายถึงว่าอย่างที่พูดไปเมื่อตอนแรกเลยคือเราเห็นคุณค่าในตัวเอง เราพัฒนาตัวเอง เรามีเป้าหมายชีวิตของตัวเอง ทำให้เราได้เจอคนที่เขาเป็นเหมือนเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกันนะคะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน ใช้เวลาด้วยกัน ถึงแม้ว่าจะมีความห่างไกลหรือมีอะไรก็ตามแต่นะคะ เขาก็จะไม่ทิ้งคุณนั่นเองค่ะ แล้วเขาก็จะดูว่าหวงแหนหรือว่ารักคุณค่าในตัวตนของคุณที่คุณเป็นนะคะ Financial and Career นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้เลยนะคะ Right right now เลยก็คือสะท้อนในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานตอนนี้ เพราะฉะนั้น รักตัวเองแล้วมีคุณค่าในตัวเองแล้วมีเป้าหมายเรื่องของการเงินการงานของตัวเอง แล้วคุณจะดึงดูดคนรักที่เข้ามาทำให้ ทำให้ เอ่อ อยากที่จะ offer support คุณทุกอย่างเลยนะคะ เรียกได้ว่าไม่ต้องขอไม่ต้อง ไม่ต้องขอหรือว่าไม่ต้องอะไรเลย เขาจะยอมให้เราทุกอย่างโดยที่ไม่มีข้อแม้อะไร เรียกได้ว่าเราคู่ควรที่จะได้รับในสิ่งสิ่งนั้นนั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้โฟกัสงานโฟกัสเงินหรือคู่ของคุณเป็นคนที่ขยันทำงาน ขยันสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ มีเป้าหมายของชีวิต เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นคือคุณกำลังได้เจอใครบางคน ที่เขามีความเป็นผู้นำมีเป้าหมายในชีวิต และก็ คนที่มีความเป็นผู้นำมีเป้าหมายในชีวิต โฟกัสงาน โฟกัสเงิน โฟกัสลำดับความสำคัญของชีวิต เขา เขาจะรู้ว่าเขาจะต้องดูแล take care คุณไง แล้วเขาจะสามารถปกป้องดูแล take care คุณได้นะคะ สวยงามมากๆ Let go of control issues ค่ะ ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ เป็นไปตามสถานการณ์นะคะ แล้วก็ค่อยๆเหมือนเรามีสติมีสมาธิกับตัวเอง แล้วค่อยๆดูในความสัมพันธ์ ถ้าเรารู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่หวาดระแวง เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ให้เกียรติกันเลย เป็นความสัมพันธ์ที่มา เอ่อ คืออยากได้เงินของเราแบบนี้ อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ เพราะฉะนั้นต้องถอยออกมานะคะ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่จะบอกคือคุณกำลังเรียนรู้ความรักความสัมพันธ์ด้วย ด้วยตัวคุณเอง เพราะว่าคุณกำลังเลือกคู่ชีวิตคู่แท้นั่นเองนะคะ สวยงามมากนะคะ อยากบอกเลยว่านี่แหละคือสิ่งที่ไพ่ออกมาเตือนใจเตือนตัวเราเองนะคะ มาดูว่า ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เป็นยังไง เขาคนนั้นคือใครคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ คือบางท่านมี มีพลังงานเหมือน ใครบางคนกำลัง แอบ เก็บรายละเอียดเกี่ยวกับคุณอยู่ แอบส่องคุณอยู่นะคะ King of Swords ความรักใดที่คุณกำลังได้เจอ คุณกำลังได้เจอกับใคร Five of Cups คุณกำลังได้เจอกับใคร Two of Swords ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ดาบ น้ำ ลม นะคะ ที่เห็นดินพลังงานของ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ว้าว ว้าวที่สุดเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม King and Queen of Swords อย่างที่บอกว่าเคมีที่เข้ากันแล้วก็ศีลเสมอกันนะคะ แรงดึงดูดของความรักความสัมพันธ์เรียกได้ว่ามองตาก็รู้ใจ เห็นไหม เกิดอะไรขึ้น เพราะว่า คือต้องกรี๊ดทุกคนต้องกรี๊ดต้องบอกเลยว่า โอ้โห The Emperor คุณกำลังเจอผู้นำนะคะ คุณกำลังเจอผู้นำ คุณกำลังเจอ Divine Masculine คุณกำลังเจอ Divine Feminine ที่เข้ามาในความรักความสัมพันธ์ ทุกคนเห็นไหมกรี๊ดนะคะ The Empress แล้วก็ The Emperor คุณกำลังเจอ The One ของคุณ The World โอ้โห ว้าว Ten of Pentacles ตายละ The Hangman งดงามมากๆ ต้องกรี๊ดด่วนเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะเตือนคุณและบอกคุณให้รู้ว่า คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่งดงามพิเศษที่สุดเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคุณกำลังเจอหนุ่มสาวที่เขารักตัวเอง Love yourself first คุณกำลังเจอใครที่เป็นระดับผู้นำนะคะ หรือระดับผู้นำขึ้นไป หรือคนที่มีมีไลฟ์สไตล์ชีวิตที่มีความชัดเจนในตัวเองสูง ฉลาด เก่ง มีความสามารถ มีปรัชญา มีวิสัยทัศน์ มีเหตุและผล แล้วมีการวางแผน แล้วก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมากๆ เด็ดเดี่ยว เด็ดขาด ตัดคือตัดจบคือจบ แล้วก็มีสัญชาตญาณ มีความเป็นผู้นำสูงมากๆ เพราะว่าขึ้น The Emperor คุณกำลังเจอใครที่เขา เขาและคุณเป็นเหมือนคนคนเดียวกันนะ เป็น The One ของกันและกัน เจอใครที่ศีลเสมอกัน แรงดึงดูดเข้าหากัน เพราะว่าคุณกำลังเจอคนที่เขามีความเป็นผู้นำสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีเสน่ห์มาก มีเสน่ห์ มีไลฟ์สไตล์ ทัศนคติ รสนิยม แล้วก็ความหมายที่เป็นไปทางเดียวกัน คุณกำลังเจอ The One ของคุณ คุณกำลังเจอ The Empress The Emperor คุณกำลังเจอ Divine Feminine Divine Masculine ที่คุณค่าคู่ควรกันและกัน เพราะว่าทุกคนดูสิ บอกแล้วว่าคุณกำลังดึงดูดความรักที่งดงามเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ The One คนที่ใช่ คนที่เป็นเหมือนผู้ที่ปกป้องคุณ ปกป้องคุณได้ take care คุณได้ เป็นสามีที่ดี เป็นภรรยาที่ดี เป็นความรักครั้งใหม่นะคะ บอกเลยเลยว่าคุณกำลังเจอความรักที่เท่าเทียมกัน แล้วก็ศีลเสมอกัน คุณกำลังเจอใครที่เขา เขากำลังทดสอบความอดทนของคุณ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานของการทดสอบของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ทดสอบในเรื่องของระยะทาง อารมณ์ แล้วก็ในเรื่องของความเชื่อใจไว้ใจ เพราะว่าคุณกำลังเจอใครที่เขาผ่านความเสียใจหรือว่าเจ็บปวด หรือเป็นคนที่ต้องการความรักที่มั่นคงยกระดับความสัมพันธ์แบบแต่งงานสร้างครอบครัวจริงๆ ที่ไม่ต้องการความเสียใจความเจ็บปวดเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะคะ ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่ง และอย่างที่บอกว่าการงานการเงินสะท้อนในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ นั่นคือเขาต้องต้องหาเงิน <laughs> นะคะ ต้องทำงานเก็บเงินหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เพื่อที่จะได้มาแต่งงานกับคุณนะคะ เพื่อที่จะได้มีลูกด้วยกันกับคุณ หรือว่าคุณและเขาคือเป็นคู่ชีวิตกัน สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน รู้ว่าหน้าที่จะต้องทำแบบนี้ คือต่างคนต่างรู้หน้าที่ค่ะ เพราะว่าเป็น The Empress แล้วก็เป็น The Emperor ว้าว แล้วก็ Four of Wands คนที่คุณอธิษฐานถึงกำลังจะมา นี่ค่ะ สี่ไม้เท้า แล้วก็ Ace of Cups Knight of Pentacles แล้วก็ Knight of Cups คุณกำลังเจอใครที่เขา มีเสน่ห์แสนดี friendly เท่ ถูกสเปค ถูกไลฟ์สไตล์มากๆเลย คุณกำลังได้ออกเดทกับความรักครั้งใหม่ที่คุณรอคอย ความรักครั้งนี้เป็นความรักระยะยาวแบบผู้ใหญ่ long term relationship เป็นความรักที่ไม่ใช่เด็กๆเล่นๆ และเป็นความรักที่เป็นนิรันดร์จริงๆด้วยนะคะ เป็นคนที่คุณอธิษฐานถึงขอถึงหัวใจที่แบบจะละลายมากๆเลย เพราะเพราะฉะนั้นคนคนนี้วางแผนมาเป็นอย่างดี ถ้าจะ ถ้าจะยกระดับความรักคนรัก แต่งงานกับคุณ มีลูกกับคุณ สร้างครอบครัวกับคุณ เขาจะยกระดับความรักความสัมพันธ์แบบที่มีคุณค่ามากๆ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าคุณกำลังเจอความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่จริงๆ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ ต่างคนต่างทดสอบกัน คุณก็ต้องทดสอบเขา เขาก็ต้องทดสอบคุณนะคะ ทีนี้แหละความอดทนในความรักของคุณจะทำให้คุณได้พบเจอคนดีมากๆ ถ้าตอนนี้ทุกคนโสด ทุกคนมารับชมคลิปวิดีโอ ความอดทนที่คุณโสด คุณเคยเจ็บปวดเสียใจ และสิ่งที่คุณกำลังทำคือสิ่งที่พูดไปตอนนี้ รับรองว่าคุณกำลังได้เจอคู่แท้รักแท้ เพราะว่าคุณกำลังได้ออกเดทครั้งใหม่นะคะ เพราะคุณรู้แล้วว่าสเปคของคุณคืออะไร เป้าหมายชีวิตของคุณคืออะไร และสิ่งที่สำคัญ คนคนนั้นเขากำลังออกตามหาคุณ กำลังที่จะยกระดับความรักให้ หัวใจคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ สวยงามมากๆเลย ไพ่สวยงามที่สุดนะคะ สวยงามมาก นี่คือความรักที่ไพ่ต้องการจะเตือนนะคะ และถ้าใครกำลังคุยกับใครอยู่ในในตอนนี้เวลานี้ขอให้คุณเชื่อมั่นว่า ความจริง ธาตุแท้จะออกมาไม่เกินสองปีเท่านั้นนะคะ เหมือนกับว่ามันจะต้องคือบางทีถ้าเราอยู่ด้วยกันกับเขาหรือว่าเราคบกับเขาแล้วความจริงหรือธาตุแท้มันจะออกมาไม่เกินสองปีหรอก หลังจากสองปีไปแล้วสามปีขึ้นไปเนี่ยมันจะเริ่มแบบมองเห็นว่าเอ๊ะมันจะไปได้หรือไม่ได้แล้วมันจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ไหมนะคะ เพราะนั้นช่วงปีสองปีเนี่ยเป็นช่วงแบบการเรียนรู้กันแล้วก็การแสดงออกความจริงในความรู้สึกการกระทำว่าจะไปต่อใน step ต่อไปได้หรือเปล่า เพราะในสิ่งที่เห็นนะคะคือความรักความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่จริงๆที่อนาคตแบบระยะยาวที่แบบ ที่ไปเรื่อยๆช้าๆแต่มีเป้าหมายของกันและกันแล้วก็การสวิตช์พลังงานที่ทำให้รู้จักที่จะลุกรู้จักที่จะรับระหว่างความรักความสัมพันธ์ด้วยเช่นกันนี่คือสัญญาณเตือนใจของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะเป็นความรักครั้งใหม่จริงๆทุกคนที่ทุกคนจะได้เจอคือความรักที่ดีเพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้เวลานี้คุยกับใครอยู่เปิดใจเรียนรู้และปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติเดี๋ยวคุณจะได้สัมผัสกับความรักที่ ที่เติบโตเจริญรุ่งเรืองความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้นะคะเพราะว่าคุณและเขาคือ the one คนที่ใช่ ด้วยแรงดึงดูดด้วยคนทั้งสองคน ที่ คนที่ใช่ยังไงก็จะใช่ มันจะไม่ยาก ทุกคนมันจะโฟลว์มันจะมีระยะห่าง ระยะทาง และมันจะค่อยๆพัฒนาอารมณ์ความรู้สึกของเราตามไปวันเวลาด้วย เพราะฉะนั้นมันจะเติบโต มันจะไม่ได้ฝืนไม่พยายาม แต่มันจะโฟลว์ถ้ามันรู้สึกนิ่ง หยุดแต่นิ่งแต่มันโฟลว์นั่นคือสัญญาณของคนที่ใช่ ถ้ามันเป็นสัญญาณที่เจอกันครั้งแรกรู้สึกว่ารู้สึกว่าใช่ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ มีความสุข มีความสุขเป็นตัวของตัวเอง ไม่ไม่ฝืนไม่พยายามและและรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านนั่นคือคนที่ใช่ของคุณ นั่นคือ the one ของคุณ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ